ทำงานต่างประเทศที่ไหนเงินดี ปัจจัยหนึ่งที่ทุกคนควรรู้ก่อนเลือกไปทำงานต่างประเทศ อย่างในเอเชียประเทศไหนจ่ายเงินเดือนและสิทธิประโยชน์แก่ชาวต่างชาติสูงที่สุด ข้อมูลจาก ECA International ซึ่งเป็นผู้ให้บริการข้อมูลและให้คำปรึกษาระดับโลก ระบุว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ให้เงินเดือนและสิทธิประโยชน์ อย่างที่พักอาศัยและภาษีแก่ชาวต่างชาติที่เข้าไปทำงานสูงที่สุดในเอเชีย แม้ว่าค่าตอบแทนดังกล่าวในปี 2565 ได้ปรับตัวลดลงถึง 12% จากปีก่อนหน้า อันเนื่องมาจากการอ่อนค่าของสกุลเงินเยน รองลงมาคืออินเดีย จีน ฮ่องกง เกาหลีใต้ ไต้หวัน และสิงคโปร์ โดยสิงคโปร์เป็นประเทศที่น่าจับตา เพราะนอกจากติดอันดับ 7 ในภูมิภาคเอเชียแล้ว ยังไต่ระดับขึ้นมาเป็นอันดับ 16 ของโลกด้วย โดยในปี 2565 สิงคโปร์ให้เงินเดือนและสิทธิประโยชน์ชาวต่างชาติเพิ่มขึ้น 4% ในขณะที่ฮ่องกงและจีนค่าตอบแทนที่ให้กับชาวต่างชาติปรับตัวลดลง 2% และ 5% ตามลำดับ